เนี่ยอย่างที่บอกรับ เดี๋ยว พี่อ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อ พี่อ๋อ
นั่งใกล้จัด
นั่งตักนั่งตัก นั่งตักนั่งตัก ดูความเชื่องของเขา โอ้มันก็เชื่องเกิน
ทำตามหมดเลยอะพี่ยกขาได้
หุ่นยนต์น่ะ
ยกขาขึ้นก็ได้นะ
ยกขาออกกำลังกายก่อน
โอ้โหมันไม่ธรรมดาเว้ย จับได้
จับยกขาได้อีก
ยันนำไปห้อย
นี่ให้ดูความน่ารักของเพชรมั่นคง
สาวๆนั่งให้นั่งตักหน่อยดิ
อยาก
มานั่งให้มันนั่งตักหน่อยดิให้พี่ถ่ายคลิปหน่อย
ให้ นี่ให้สาวๆมานั่งตักได้ไหมครับ
กันดามานั่งถ่าย
ได้นะเชื่อง
นั่งตักหน่อย
เชื่องมากแล้วก็ดึงให้ดูแล้วอะเมื่อกี้
ให้เพชรนั่งตักให้ดูหน่อย
มันจะนั่งหรือเปล่าวันนี้
นั่งเหมือนเดิมเลย
นั่งครับ นี่ครับสาวอีซูซุ ท่านใดที่หารถนี่คนนี้เลย
มาเลยค่ะ น้องจะนอนหรือเปล่า
เลยที่เดิมดึงสะพายไปก็ไปแล้ว
<laughs> นี่คือสาวอีซูซุครับผม ดูนะ
ไม่กลัวคนใส่แว่นนะลูก
ดู
ตัวนั่งตักแล้วดึงสะพายไปเลย
เนี่ย ผู้หญิงก็เข้ามา
ใส่เลย
แบบจับได้สบายครับ
อ่ะลูก
ดึงไป
นอน
ดึงไปหน่อย
ดูดิ ดูความเชื่องของเขา
นอนไหมลูก
โอ้ก็เชื่องเกิน เนี่ยอย่างที่บอกรับ <laughs> เดี๋ยว พี่อ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อ พี่อ๋อ
นั่งใกล้จัด
นั่งตักนั่งตัก นั่งตักนั่งตัก
อ้าลูก
นอนตัก นี่ครับ
ทิ้งน้ำหนักไปทั้งหมดเลย
เชื่องขนาดไหน
ใกล้จัดไป
เชื่องขนาดไหนคุณดูเอา
ไม่ได้อะ
มันนอนตักเลย
นอนตักนอนตัก
ขยับจับตรงขาให้นอนตักเฉยๆให้มันเอาหัวนอนตักเฉยๆได้
นั่งใกล้พวกเขาลอกคอทับเลย
โอ้ เล่นอย่างนี้เลย
อ๋อ
โอ้
ต้องเอาปาก เอาปาก
นี่ครับความน่ารักของเขา โอ้เชื่องกว่านี้ เชื่องกว่านี้ก็แมวแถวบ้านแล้วอะ
เที่ยงกว่าแมวอีก
โอ้ ทิ้งตัวเลยอ่ะน่าจะหลับแล้วแหละ
ก็ทิ้งตัวนอนเลย
นี่น้องอีซูซุนี่ชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่อดาค่ะ
น้องดา สาขาอมตะ
บ้านบึง
บ้านบึง
พี่บอยเล่นดี
สาขาบ้านบึงครับผม พบตัวจริงได้ที่สาขาบ้านบึง
โอเคโอเค
กับ
นอนแบบทิ้งตัว
ทิ้งตัวเลย
น้องเพชรมั่นคง
มันยังไม่ถึงตักเลยทิ้งไปก่อนเลย
ทิ้งตัวเลยเอาเล่นเอาสังหงาย
แล้วเรียบร้อย
หลับ
พี่โอ๋ไม่ดูช็อตเด็ด
เดี๋ยวอย่าทิ้งไลท์นะ เดี๋ยวไปดูดคลิปเอา
หลับแล้ว
หลับแล้วอ่ะ
เรียบร้อย
นอนไปด้วยกันหลับด้วยหลับปุ๋ย
แหมดูดิ
โอ้เล่นเอาสาวๆเปื้อนหมดเลย
หลับจริงเลยเนี่ย
หลับจริงด้วยทิ้งน้ำหนักเลย ทิ้งหัวเลย
ทิ้งหัวเลยอ่ะ เขาดึงเองทิ้งหัวไม่เอาเลย เขามีแต่ถึงหมอนก่อนหลับอันนี้ทิ้งตัวไปก่อนเลย
พอยังคะ
เนี่ยผักมาก็อยู่งั้นเนี่ย
โอ้ทำไมเขาเชื่องได้ขนาดนี้
ลุกไม่ได้ด้วย
นี่เพชรมั่นคงและ สาวอีซูซุ
มาเลยค่ะมาเลย
<laughs>
ถ้าอยากได้ moment แบบถ่ายภาพน้องนอนตัก
อือหือ
ตัวนี้ได้เลย
ตัวนี้เลยเนาะ
ใช่ต้นตัวนี้เพราะว่าไปทำควายมาหลายที่ก็ไม่เคยเห็นควายนอนตัก <laughs> มีตัวนี้ที่เดียวใช่
อืม เอาจริงๆนะ คือไม่เคยเห็นควายนอนตักจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
เชื่องมาก
เนี่ยเห็นไหม
นะอ้อน่ะ
ลุกขึ้นมายังเอาหัวไทยๆไม่จะนอนต่ออีกไง
อืม
ได้ที่แล้วอ่ะ
ธรรมดา
ได้ที่แล้ว
ต่อไปเขายาวจะนอนยังไง
สบายแล้ว นอนหนุนตักสาวสบายเลยเพชรมั่นคง
หลับแล้วค่ะหลับแล้ว
เราก็ไม่คิดนะว่าควายยักษ์เขาจะเชื่องได้ขนาดนี้
มันกดด้วยนะบีกด
กดไว้ไม่ให้ลุกนะ
ได้กดไว้ไม่ให้ลุก
ทิ้งไว้ยังไงทิ้งน้ำหนักแล้ว
ทิ้งน้ำหนักแล้วอ่ะ หลับ
ก็เหมือนคนนอนจริงๆ โอ้ไม่เคยเจอเลยเจอควายมาหลายร้อยตัวไม่เคยเจอ
<laughs>
อันนี้ดึงสะพายไปทางไหนก็ไป
หลับจริงค่ะ ได้เวลา
บอกแล้วทีแรกอะบอกแล้วว่าใกล้
พอแล้วลูก พอแล้วนะ
มีหนุนเพิ่มนะ
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่ให้ลุกด้วย
ไม่ให้ลุกกดไว้
พอแล้วนะพอยัง ไม่พอ
อ๋อ ไม่พอ
กล่อมลูกนอน
กล่อมลูกนอนกลางวัน ดูดิดูใบหูดิใบหูนี่เบิ่ม เบิ่มเทิม นี่เป็นความน่ารักของเพชรมั่นคงครับชัยยันฟาร์ม
การมาผมไปก่อนนะผมจะไปเที่ยว
สุดยอดพันธุกรรมควายยักษ์ครับจากบ้านติ๊กควายไทย ปัจจุบันอายุ1 ปี 9 เดือนครับ กระดูกแข้งขา ทางเขา ใหญ่โตมโหฬาร ดูความเชื่องของเขา โอ้มันก็เชื่องเกิน
ทำตามหมดเลยอะพี่
หุ่นยนต์นะ
ยกขาได้
ยกขาขึ้นก็ได้นะ
ยกขาออกกำลังกายก่อน
โอ้ยไม่ธรรมดาเว้ย
จับได้
จับยกขาได้อีก
หลับด้วยไงหลับด้วย
เพชรมั่นคงครับ วัย1 ปี 9 เดือน
เกินเลเวลอีหลีวะ
นี่เชื่อง
โอ้ย
ไม่รู้จะเชื่องยิ่งกว่าแมว
เชื่องขนาดนี้
เชื่องยิ่งกว่าแมว บอกลองให้มันหนุนขาได้ปะ
ได้
แบบให้มันหนุนขาหนุนตักอะ
เชื่องจัดเฮ้ย
ดูดิ
นั่งตรงนั้นน่ะหนุนเนี่ย
ไอเนี่ยหลอดแสดงหนังได้เลย
สบายเลยเนี่ย
ไปไหนไปไหนไป
เนาะ
ไม่ทำเนี่ย
ไหน
เออ
ดูเลยหลับแล้วนะ
เอาไปแสดงหนังสบายเลยเนี่ย หลับละ
หลับแล้ว
ก็เชื่องเกิน
ออกกำลังกายเหรอ
<laughs> ออก
โอ้โหทำได้ขนาด
กำลังกายขา
ขาว่าไงเนาะว่าไง
เกินเลเวลอะ ดูดิดูขาดูขา
เอาหน้า
โอ้โห
โอ้เกินแล้ว
1 ปี 9 เดือนครับเพชรมั่นคง
เกินเลเวล
แต่มันเชื่องมากเลยเนาะ เชื่องนี่แบบทำอะไรก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวรอสัก5 ปีนี่โอ้โห
เดี๋ยวเอาขึ้นมาก็ได้เนี่ย
เนี่ย จะทำยังไงก็ได้เหมือนแมว
เอาแล้วก่อนนั่งตรงนั้นแล้วดึงมันไปหา
เหมือนแมวหนึ่งตัว
แค่เกลี่ยๆเดี๋ยวมันก็ลงละแค่รูปๆหน้าเดี๋ยวมันก็ไปหาแล้วนะ
เหมือนแมวหนึ่งตัวดีๆนี่เอง
มาพี่
มีกระเด้งด้วยโอ้โห
นี่
เอาเลย
อันนี้ควายจริงๆนะครับไม่ใช่แมวนะครับ
ไม่ธรรมดา
อันนี้เร็ว
เชื่องจัง
บอกเดี๋ยวเอาไปใครจะใช้แสดงหนังได้เลยเนี่ย
เห็นไหม
อ๋ออันนี้พี่โอบอกใครอยากเอาไปแสดงหนัง รับแสดงหนังด้วยครับ เชื่องมาก รับถ่ายละครครับสำหรับเพชรมั่นคง
โคตรเชื่อง
พอมีหมดเลย
ดูเขาดูโอ้โห
เยว
ฉีดรถเลย
เยว
ฉีดน้ำเลยไหม
เอาฉีดน้ำเลยไปเย็นๆมาเดี๋ยวไปแล้ว
สองข้างรวมกันนี่
ใหญ่ตามอีก
ไม่เกือบ2 เมตรนู่นหรือ
ควายรุ่นนี้นะเทียบขาเลยนะ โตๆหน่อยก็รีออกยาว
ขาใหญ่จัดเลย
เข้าไปได้เพราะไพลีอย่างน้อยก็ไปกับเงาที่มันเปียกเนาะ ไพลีเต็มอ่ะแล้วไฟขาวลงออกไปอีกอ่ะ ไพลีก็ครึ่งนึง
ลูกชายรุ่งเพชรครับ รุ่งเพชรพันธุกรรมเป็นมายังไงก็เหมือนกันเด้เลยครับกับรุ่งเพชร พันธุกรรมเหล่ากอไล่มา
ไอ้นี่เขาจะ
ทางเดียวกันเลยครับ
เอ้าสวัสดีครับโอ้
ผมมียาว
เมื่อวานได้ยินข่าวว่า
เดี๋ยว เจรถ
พี่ฟังดีว่า
เดี๋ยวคืนนี้เราทำโครงการดีๆก่อน
โครงการอะไร
โอ้ใหญ่ ใหญ่ยักษ์ สมคำล่ำรือ
ใช่ไหม
ดีไหม เดี๋ยวนุ้ขึ้นประกาศเลยนะ มารอบนี้นี่แปลกตาไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยว bye bye คุณผู้ชมหน่อยครับ นี่